สวัสดีครับเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ2020นะครับวันนี้เรามาติดตามนะครับน้องใบเงินของเรานะครับเป็นวัวเพศเมียนะครับอายุก็ประมาณปี4เดือนนะครับปี4เดือนปี5เดือนนะครับ ตอนนี้ผมสั่งมาแล้วนะครับมาจากลำปางนะครับมาจากลำปาง ตอนนี้มาอยู่กับผมได้2วันแล้วนะครับไปดูกันว่าตอนเช้าๆเนี่ยน้องทำไงบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ น้องยังไม่มีเพื่อนนะครับน้องยังไม่มีเพื่อนเพราะว่า ผม สั่งออเดอร์นะครับ พ่อค้านะครับมาแค่ตัวเดียวนะครับก็คือน้องใบเงินนะครับไปดูกันเลยครับ ครับผม ตอนนี้น้องก็ออกมาหากินหญ้านะครับออกมาหากินหญ้าที่สวนลำไยหลังบ้านนะครับ สวนลำไยหลังบ้านผมไม่ได้ตัดหญ้านะครับผมไม่ได้ตัดหญ้าก็คือ เรา วางแผนไว้ว่าเราจะเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวผมก็เลยไม่ตัดหญ้านะครับไม่ตัดหญ้า ก็ให้หญ้าขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับนี่ หญ้าเราก็พอมีนะครับพอมีอยู่หลังบ้านนะครับเพราะว่า ถ้า หญ้าหลังบ้านหมดนะครับหรือว่า เขาสั้นกว่านี้ผมก็ สั่งเม็ดหญ้านะครับมาจาก ใน Facebook นะครับ หญ้าลูซี่นะครับมาหว่านที่นานะครับที่นา จะสละ นาอยู่ที่หนึ่งนะครับที่เราจะไม่หว่านข้าวแล้วนะครับเราจะมาหว่านหญ้าให้วัวนะครับก็คือน้องใบเงินนะครับ นี่ครับน้องใบเงิน กินหญ้าแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้ ผมเอาน้องออกมา ก็ประมาณ ตี 5:30นะครับ ตี 5:30ออกมาเดินเล่นอยู่ข้างนอกนะครับตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆเลยตอนนี้ก็ประมาณสัก7 โมงแล้วนะครับน้องก็กินหญ้านะครับกินหญ้าเก่งครับกินหญ้าเก่ง กินหญ้าเก่งมากนี่ครับ ส่วนอาหารนะครับอาหารเม็ดอาหารข้นนะครับเดี๋ยว ตลาดนัดโคกระบือนะครับที่แถวบ้านผมนะครับห่างจากบ้านผมประมาณสัก3 กิโลนะครับ เขาจะเปิดวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยไป หาซื้อมาให้น้องเขานะครับให้น้องใบเงินของเรานะครับ ตอนนี้ก็ให้กินหญ้าไปก่อนนะครับให้กินหญ้าไปก่อนกินหญ้ากินฟางนะครับไปก่อนนะครับ น้องมาจาก ลำปางนะครับมาจากลำปางต้นตระกูลเขาก็ เห็นพ่อค้าบอกว่ามาจากสุโขทัยนะครับสุโขทัย ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวัวนะครับผมก็ไม่เคยนะครับไม่เคย เลี้ยงวัวมาก่อนนะครับไม่เคยเลี้ยงวัวมาก่อนนะครับ ข้อมูลตรงนี้ผมอาจจะไม่เก่งนะครับอาจจะไม่เก่งเพราะว่า สายพันธุ์นะครับแล้วก็วิธีการเรียกนะครับ เลี้ยงแบบไหนแบบไหนผมก็ยัง เลี้ยงเรียกไม่เป็นนะครับเรียกไม่เป็นก็คือ มีคนแถวบ้านนะครับ เขาเลี้ยงนะครับก็เลยสนใจนะครับสนใจก็เลยหลังจากที่เรา ทำสวนลำไยนะครับทำสวนลำไยทำนาแล้วก็ เลี้ยงไก่นะครับเราก็ยังพอมีเวลานะครับที่เราจะ สามารถเลี้ยงวัวควายได้นะครับผมก็เลยลองดูนะครับลองดู ไม้นะครับไม้ที่สวนเราก็พอมีเราก็เลยตัดไม้ที่สวนนะครับ เอามาทำเล้าวัวนะครับก็คือ เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย เราก็เลยตัดสินใจลองเลี้ยงดูนะครับ ก็ความรู้ก็เรื่องเกี่ยวกับวัวควายก็ ผมก็ ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ก็คือ เลี้ยงไปก่อนนะครับเลี้ยงไปก่อน สอบถามเพื่อนๆจาก ใน YouTube บ้างนะครับแล้วก็เพื่อน บ้านที่เขาเลี้ยง นะครับเลี้ยงแล้วก็ เพื่อนๆในเฟซนะครับในฮ้อยนะครับจาก ตลาดนะครับวัว แถวบ้านนะครับก็ ศึกษาไปด้วยนะครับศึกษาไปด้วยก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่วิธีการเลี้ยงการเรียกนะครับผมอาจจะ ยังเรียกยังไม่ถูกเรียกยังไม่เป็นนะครับเพราะว่าสายพันธุ์ก็เยอะนะครับสายพันธุ์ก็เยอะ วันนี้ก็ พามาชมนะครับ น้องกำลังกินหญ้านะครับตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆตอนเช้าๆเลยนะครับก็ สวยมากนะครับชอบสีแดงนะครับชอบวัวแดงนะครับ ชอบวัวแดงส่วนวัวขาวนะครับก็ เดี๋ยวถ้าเจอ ตัวที่ถูกใจก็อาจจะ ซื้อมาเลี้ยงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเพราะว่าวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูวัวที่ตลาดวันเสาร์นะครับ เรา ไปหาเพื่อนมาให้น้องใบเงินนะครับ ถ้า สวยถูกใจราคาถูกใจก็อาจจะเอามา ให้เป็นเพื่อนน้องเขานะครับเพราะว่าเขาอยู่ตัวเดียวเขาก็เหงานะครับอยู่ตัวเดียวก็เหงา สถานที่ของเราก็ หลังบ้านนะครับหลังบ้าน เป็นสวนลำไยหลังบ้านเนื้อที่ก็ประมาณ4ไร่นะครับ4ไร่ก็ พอที่จะเลี้ยงวัวได้ 4-5 ตัวอยู่นะครับ 4-5 ตัวอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ก็แล้งนะครับแล้งเข้าหน้าแล้ง ก็พอจะมีหญ้าเก่า ส่วนน้ำนะครับส่วนน้ำหลังบ้านก็มีนะครับก็มีเดี๋ยวเราใช้เครื่องปั่น เครื่องสูบน้ำปั่นขึ้นมา ลดหญ้าเรื่อยๆนะครับลดลำไยด้วยแล้วก็ลดหญ้าด้วยนะครับก็พอที่จะมีให้เขากินนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ มาเกาะติดนะครับน้องใบเงินนะครับตอนเช้าๆนะครับฝาก FC นะครับ ที่ เข้ามาชมนะครับเข้ามาติดตามช่องเข้าสวนกับลูกเกษตรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่ครับ กินหญ้าเก่งมากครับกินหญ้าเก่งเชื่องนะครับ ไม่ ชนไม่เตะนะครับ กอดได้ลูบได้นะครับกอดได้ลูบได้นะครับ ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกัน2วันนี้นะครับ2วันนี้ก็ ไม่ร้องนะครับไม่ร้อง ไม่ร้องก็ถือว่า เขาเลี้ยงง่ายนะครับถ้าปกติ ซื้อวัว มาต่างที่นะครับต่างที่แล้วก็มาแค่ตัวเดียวด้วยก็เขาจะร้องหาเพื่อนเขานะครับ ร้องหาเพื่อนร้องหาแม่เขานะครับอันนี้ก็คือ เขาไม่ร้องครับเขาไม่ร้อง อยู่แบบ เงียบๆเลยนะครับอยู่แบบเงียบๆเลยเราก็พยายามเล่นกับเขานะครับเล่นกับเขาลูบตัวเขานะครับ นี่ครับ ตอนนี้กินหญ้าเก่งมากครับกินหญ้าเก่ง ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้เราก็มีอาชีพ เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวนี่ ส่วนลำไยเราก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ครับลำไยเราก็ทำเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็พ่นยาพ่นฮอร์โมนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอแต่รดน้ำนะครับรดน้ำตลอดนะครับรดน้ำตลอด รดน้ำตลอด อันนี้เราก็มีต้นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโด ที่ผมได้เพาะไว้อยู่ที่หน้าบ้านนะครับประมาณ10 กว่าต้นนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็เอามาลงในสวนแล้วนะครับลงในสวนแล้ว นี่ครับ ต้นอะโวคาโด นี่ เอามาแซมไว้ กับ ลำไยเลยนะครับมาแซมไว้กับลำไย นะครับ ต้นอะโวคาโดก็ สวยครับรดน้ำทุกวันนะครับรดน้ำทุกวัน นี่ ไป ครับ แซมไว้ตรงช่องของลำไยนะครับ นี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สวนหลังบ้านนะครับ ชมวิถีนะครับวิถีชีวิตของผมเองนะครับผมเอง ก็ ทำหลากหลายนะครับทำให้หลากหลายนะครับ ทำให้หลากหลาย เพื่อที่จะ มีอาชีพนะครับมีอาชีพเสริมให้หลากหลายนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ก็ ต้องทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างที่ สุจริตนะครับแล้วก็ได้เงินมาอย่างที่ว่าไม่เดือดร้อนใครนะครับ ถ้า รอแต่โชควาสนาก็ไม่ไหวนะครับคงไม่ไหวก็ อะไรที่ เรายังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะครับไม่เสียหายนะครับ นี่สวยๆเลยครับ สวยมากครับ แม่ตั้งชื่อให้น้องใบเงินนะครับน้องใบเงิน แต่ ก็ลองส่องอยู่ในเฟซดูนะครับมีฟาร์มหนึ่งก็ เป็นวัวเพศผู้นะครับก็น่าจะรุ่นเดียวกันนะครับปีกว่าๆนะครับรุ่นน้องใบเงินนะครับก็ เดี๋ยวรอถามคุณพ่อก่อนว่า จะชอบหรือเปล่าเป็นวัวเพศผู้นะครับเป็นวัวเพศผู้คู่นะครับ ก็อายุราวๆเดียวกันกับน้องใบเงินครับนี่ หรือว่าพ่อจะไปดูที่ตลาดวัววันเสาร์ก่อนเดี๋ยวเราคอยดูกันคอยติดตามว่า เราจะได้เพื่อนมาให้น้องใบเงินหรือเปล่านะครับ นี่ครับ หญ้าก็เยอะครับหญ้าก็เยอะเดี๋ยวเราก็ รดน้ำนะครับเดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวเขาก็ วัว 4-5 ตัว4 ไร่หลังบ้านนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับน่าจะโอเคอยู่ มันก็ไม่ใช่พื้นที่โล่งนะครับเป็นพื้นที่สวนลำไยนะครับ หญ้าก็จะขึ้น ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ก็แซมแซมไปนะครับแซมแซมไป แต่น้องใบเงินไม่เลือกหญ้านะครับกินหมดนะครับไม่เลือกหญ้ากินหมด ก็ถือว่าโชคดีที่ เราซื้อวัวมานะครับ วัวไม่เลือกหญ้านะครับกินง่ายนะครับกินง่ายอยู่ง่าย นะครับ กินง่ายอยู่ง่าย ฟางนะครับฟางผมไป สั่งมาประมาณ10 ก้อนนะครับ10 ก้อนแต่ว่า ฟางไม่สวยนะครับฟางไม่สวยฟางดำนะครับเพราะว่า ปีนี้ รถ อัดฟางนะครับ เขาอัดต่ำเกินไปนะครับเขาอัดต่ำเกินไปฟางก็ มีทั้งดินนะครับมีทั้งดินมีทั้ง ตอซังข้าวนะครับตอซังข้าวแล้วก็ ดำนะครับดำเป็นเชื้อรานะครับน้องก็ไม่ค่อยกินนะครับ ดียังดีนะครับที่เรา เอามาแค่10 ก้อนนะครับเอามาแค่10 ก้อน ถ้าเอามาเยอะก็ เสียดายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสั่งเจ้าใหม่นะครับเพราะว่ามีน้า 2-3 คนนะครับมาบอกว่าฟางตรงนั้นสวยนะครับฟางเป็นฟางสวยฟางน้ำไม่ท่วมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปออเดอร์มานะครับออเดอร์มา ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝาก น้องใบเงินไว้อีกสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วรอดูว่าเราจะมีเพื่อนให้น้องหรือเปล่านะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ